ไม่ว่าทุกท่านคิดอย่างไรกับภาพเขียนแมวยุคกลางที่เห็นเมื่อสักครู่ ยืนยันได้เลยว่าจิตรกรในยุคกลางเคยเห็นแมว และทำไมภาพแมวจากนักวาดภาพเหล่านี้ มันช่างแปลกประหลาดเสียเหลือเกิน ก็ต้องบอกว่าแมวแตกต่างจากสุนัขที่เป็นสัตว์เลี้ยงคู่บ้านของเราเป็นอย่างมาก สุนัขถูกคัดเลือกสายพันธุ์เพาะพันธุ์อย่างแพร่หลายทั่วโลก จนมีความแตกต่างเหมาะกับทุกความต้องการของมนุษย์ทุกคน แมวในทางตรงกันข้าม ยังคล้ายคลึงกับบรรพบุรุษแมวป่าอยู่มาก ถ้าจะมีความแตกต่างอยู่บ้าง ก็คงเป็นแมวบ้านนั้นอดทนต่อความติ๊งต๊องของคุณได้มากขึ้น และก็มีหลากสีสันเสียเหลือเกิน จากหลายแหล่งข้อมูลที่ตรงกันว่าแมวเลือกที่จะถูกเลี้ยงในบ้านด้วยความยินยอม เมื่อสังคมมนุษย์เปลี่ยนมาเป็นสังคมเกษตรกรรมแทนที่การเร่ร่อนล่าสัตว์ แมวก็เลือกที่จะเข้ามาเป็นเจ้านายเราในบ้าน และบางครั้งก็กำจัดสัตว์ที่เป็นพาหะเชื้อโรคในครัวเรือน แลกกับการที่เราบูชาเอาขนมแมว อาหารแมว เซ่นไหว้พวกมันทุกวัน จึงไม่แปลกที่เราเห็นการบูชาแมวเช่นในอารยธรรมอียิปต์ที่เทพแมวบาสเตตเป็นสัญลักษณ์ของนักรบและการปกป้อง แต่ในยุคที่ศาสนาคริสต์ dominate ความคิดไปทั่วยุโรป เหล่าศาสนิกชนเลยมีกุศโลบายในการเผยแพร่ศาสนา และให้คนเลิกบูชาพระเจ้าอื่นๆ รวมถึงพระเจ้าแมวด้วย แมวจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกระทำบาป ซาตาน แม่มด และเรื่องรักๆใคร่ๆ ชาวบ้านเมื่อเข้าเป็นคริสตัง ไม่อยากโดนกล่าวหาว่าบูชาพระเจ้าอื่น จึงแก้ปัญหาง่ายๆเพื่อไม่ให้ตัวเองมีบาป และไม่ให้ตัวเองถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดหรือบูชาซาตาน ก็กำจัดแมวออกจากบ้านไปเลยสิ หลักฐานก็มีอยู่บ้าง ในปี 1484 พระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่ 8 กล่าวไว้ว่า แมวเป็นสัตว์เลี้ยงสุดโปรดของซาตาน และเป็นไอดอลของแม่มดทั้งปวง หรือธรรมเนียม Kattenstoet ช่างมันเถอะ Kattenstoet หรือธรรมเนียมโยนแมวจากหอระฆังในเบลเยียมและประเทศอื่นๆในยุโรป และการกำจัดแมวก็เป็นตัวการให้เกิดโรคระบาดในช่วงยุคเรเนซองส์อย่างเสียไม่ได้ เพราะหนูที่เป็นพาหะของโรคต่างๆ ไม่โดนล่าแล้วนั่นเอง ทีนี้มาดูฝั่งประเทศจีนกันบ้าง สมัยโบราณคนจีนเรียกแมวว่ามาวหนู หรือแปลตรงตัวว่าทาสแมว ในบันทึกโบราณอย่างคัมภีร์พิธีกรรม ก็มีบันทึกเกี่ยวกับพิธีเซ่นไหว้ขอบคุณแมวประจำปี ตอบแทนแมวที่อุตส่าห์เหนื่อยจับหนูปกป้องผลผลิตทางการเกษตรมาตลอด 350 กว่าวัน กลอนบทหนึ่งของกวีในราชวงศ์ซ่ง ลู่โหยว มีประโยคนึงบอกว่า ใช้เกลือห่อหนึ่งไปแลกน้องแมวตัวน้อย น้องตั้งอกตั้งใจปกป้องห้องหนังสือของผม แค่นี้ก็สะท้อนได้ดีถึงความรักที่คนจีนโบราณมีต่อแมว ภาพแมวจึงปรากฏอยู่ในภาพวาดโบราณเป็นจำนวนมาก เหมือนกับทางตะวันตก แต่น่ารักกว่าเยอะ ไม่ใช่แค่เพื่อการเกษตร ยุคโบราณ สาวๆในเมืองหลวง ยังนิยมเลี้ยงน้องแมวเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านด้วย อย่างเช่น องค์หญิงฉงฮวา ที่เลี้ยงแมว2ตัว ตัวแรกสีขาวหนวดดำ ชื่อว่าทาสน้อยคาบจักจั่น แล้วอีกตัวหนึ่ง ตัวดำหางขาว ชื่อว่านางสนมตาจี่แห่งเขาคุนลุ้น มีเกร็ดเล็กน้อยที่แมวเป็นคำอวยพรด้วยนะคะ สำนวนจีนที่กล่าวว่าสุนัขเรียกความร่ำรวย แมวเรียกความสูงส่ง คำว่าแมว หรือออกเสียงภาษาจีนว่ามาว ในประโยคนี้ พ้องเสียงกับคำที่ออกเสียงว่าม่าว ในคำว่าเตี๋ยม่าว ที่แปลว่าอายุยืน 80-90 ปี คนจีนจึงมักนิยมวาดภาพผีเสื้อที่ออกเสียงว่าเตี๋ย กับวาดภาพแมวที่ออกเสียงว่ามาว ให้เป็นการส่งคำอวยพรเตี๋ยม่าวให้อายุยืนไปในภาพซะเลย และแน่นอนด้วยความน่ารักน่าชัง ความลึกลับน่าค้นหา หรือความซุกซนหรืออะไรก็ตามของเหล่าแมวตัวน้อยใหญ่ ทำให้คนจีนนิยมวาดภาพแมวออกมาน่ารักผิดกับทางตะวันตก แถมอีกนิดนึง หนังสือตำราดูแมวกล่าวไว้ว่า ลักษณะแมวที่ดีนำความเฮงมาให้กับที่บ้าน ต้องเป็นแมวสีเหลืองหรือสีทอง สีนี้เป็นที่หนึ่งเลย ส่วนอันดับ2เป็นสีขาวอมเงิน และอันดับ3ต้องเป็นสีดำเหมือนแร่เหล็ก แต่น้อนสีไหนก็น่ารัก นานาจิตตังนะคะ ฟังคลิปนี้จบแล้ว ใครโพสต์รูปแมวลงใน Instagram ของตัวเอง ขอให้ร่ำรวยนะคะ เพียง